School of กากคอร์สเดียวในโลกที่จะสอนให้กากได้ไปแตะขอบฟ้า วันนี้จะชวนให้วัยรุ่นไทยรู้จักกับกาก กากกับเกรียนต่างกันยังไง สังคมไทยอยู่ร่วมกับเกรียนและกากมานานหลายสิบปี แต่วัฒนธรรมของเกรียนนั้นแตกต่างกับกากโดยสิ้นเชิง เกรียนชอบทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่เกรงใจใคร กากทำเองฟินเองไม่เดือดร้อนใคร เกรียนต้องมีอุปกรณ์ กากมีแค่ใจก็พอ
งานศิลปะที่ดีเนี่ยดูปั๊บเดียวรู้เลยว่าจุดไหนเป็นจุดเด่นจุดด้อยสีมีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์งานศิลปะ
เกรียนหาความรู้มาอวดคนอื่น
คู่สีตรงข้ามต้องมีสีเขียวน้ำเงินเหลือง
กากใช้แค่ความกล้า
ผสมรวมกันการวาดรูปที่ดีเนี่ย เราต้องเริ่มจากการวาดเส้นตรงเส้นตรงตั้งฉากลงมาฉากซ้ายฉากขวาหน้าหลัง ทุกวันนี้โลกร้อนครับทำไงฮะปลูกต้นไม้ดิฮะปลูกต้นไม้
เรียนพูดแต่ไม่ทำ
ต้นไม้ใหญ่ช่วยได้เดือนหน้าครับลงใต้ปลูกป่าชายเลน
กากทำเลยไม่เสียเวลาพูด
มึงปลูกเป็นเหรอเนี่ยฮะชวนกูมาเนี่ยปลูกเป็นไหมเนี่ย
ปลูกไม่เป็น แต่มันต้องลองปลูกไง มันจะได้ปลูกเป็น ไป
เออว่าป่ะ
ต้นไม้ช่วยเราได้ครับให้โอโซนอีกซื้อเข้าไป
เกรียนมีแต่คนรำคาญ
สวัสดีครับ
กากมีแต่คนจำได้เป็นจุดเด่น และที่สำคัญ กากไม่ทิ้งเพื่อน
ลูกพี่ปาร์ตี้ด้วยกันดีกว่าป่ะ
ไปพี่อยู่ด้วยกันก็ได้
ติดตาม School of กากตอนต่อไป แล้วเราจะได้ใช้ชีวิตแบบฉลุย แล้วออกไปแตะขอบฟ้าด้วยกัน สนับสนุนให้คนไทยใช้ชีวิตแบบฉลุย โดยภาพยนตร์ฉลุยแตะขอบฟ้า สวัสดี